คือถ้ามันตายมันตายเลยนะ
อะค่ะ
พอพออธิบายไปด้วยหลักวิชาที่เราไม่เห็นหน้าเห็นตาไม่รู้เป็นใครแล้ว พอจะเข้าเขาไหม
โอ้โห แบบโป๊ะเชะสุดๆค่ะโดยเฉพาะ
เออหลายเรื่องเนาะ
โดยเฉพาะเรื่องปีปีที่แบบสองปีที่แล้วที่ชีวิตแบบนรกมากๆ
ปี หกหก
วิบัติแบบ
ที่อาจารย์บอกไว้อะ
คือถ้า
อืม
ค่ะ
มันตายมันตายเลยนะ อยากจะกั้นใจตายก็กั้นใจตายไม่ได้เพราะมันติดลูก
จริง ใช่
และอย่างคือคือมันมันหลายอย่างหลายองค์ประกอบมากเลยมันมันจะต้องมีเหตุพลัดพรากและคำว่าปุตตะเนี่ยมันแปลว่ามีเหตุให้ช่วงใดพลัดพรากจากลูกไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดน่ะ
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าหนังตัวอย่าง
เขากำลังตั้ง
อุ้ย
หนังตัวอย่างในเรื่องร้ายที่แสดงไปแล้ว
คำถามอยู่เลยเนี่ย โอ้
หนังจริงชีวิตจริงของความสุขสำเร็จมันจะเกิดตั้งแต่สี่สิบเอ็ดปีแปดเดือน
อา
ถึงห้าสิบปีโคตรรุ่งโรจน์
โห
ถ้ามีความหวัง เพราะฉะนั้นใบเตยต้องต้องเข้าใจว่า มันเป็นเดสตินีชะตากรรมแต่อยู่รักษาลมหายใจกับชีวิตไว้ได้อะ เพราะว่าดวงชะตาจากเนี้ยมันจะค่อยๆพลิกจากร้ายกลายดีแล้วใบเตยเคยดูนะอาจารย์พูดยาวๆไปเลย ปีสองพันห้าร้อย หกสิบเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งใบเตยจะรุ่งโรจน์อย่างมากๆฟันธง
เย้
อืม
โห
โอ้ สร้างความมั่นใจ
ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตจะมีความสุข
เราต้องมีความหวังนะ
ทำไมถึงอย่าดึงตัวเองให้ต่ำ
เออ
ด้วยจิตที่ตก
ค่ะ คือคือหลายอย่างในชีวิต สองสาม ปีที่ผ่านมามันทำให้แบบว่าสภาพจิตใจเราอ่ะมันมันพังลงไปเยอะทั้งแบบการสูญเสียการพลัดพรากมันทำให้ใจเรามันแบบพลังเราหมดไปเยอะมาก
ใบเตยในโลกนี้นะ
อืม
มีลาภ
ค่ะ
เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญชื่อเสียงมีนินทาหมดชื่อเสียง
ค่ะ
มีสุขมีทุกข์มันปกติของโลกธรรมนี้
อืม
แต่เมื่อในท่ามกลางวัยที่เรายังไม่ใช่เจ็ดสิบแปดสิบแล้วหมอลักษณ์ก็ยืนยันตามดวงชะตาว่าในวัยสี่สิบเอ็ดปีแปดเดือนถึงห้าสิบปียูจะกลับมารุ่งโรจน์ ต้องมีความหวัง มันจึงเป็นพลังขับเคลื่อนวันนี้ยูมาเจอไอ ได้บอกเรื่องราวและยูยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำลูกยูต้องโตยูจะหยุดจะ drop ได้ไง
อืม
แล้วจำไว้นะภาพที่มันเคยเกิดและปรากฏเราก็ทำมาได้เพราะเราเคยทำมันมาแล้ว บริบทเปลี่ยนไปเรามาเอาชีวิตโอ้ยเรามี story อีกมากมายเลยที่จะเล่าชีวิตผ่านบทเพลง ถูกต้องไหมโชคดี
Amarin ทีวี.